วันนี้เราก็เลยมีกิจกรรมนะครับ เมื่อกี้ผมพูดเกี่ยวกับรดน้ำดำหัวไป ในนี้เข้ามาหมดแล้วนะครับ ลงทะเบียนเขาให้เลือกทีมกัน ก็คือทีมแม่กับทีมเมีย เดี๋ยวผมจะจับฉลากทีมแม่ก่อน ห้าคนมาลดน้ำดำหัวบริเวณตรงนี้เลย สงกรานต์ไง สบายสบาย ผมขอดูมือทีมแม่หน่อยฮะ ขอดูมือหน่อยฮะ ทีมแม่มีแค่ไหนฮะ โอเค เดี๋ยวจะจับฉลากผู้โชคดี เขาเรียกว่าจำลองสถานการณ์ให้คุณรู้ว่าเมืองไทยเวลาสงกรานต์เขาทำกันแบบนี้ โอเคนะ
À,
ผมขอฉลากหน่อย
Thường thường là ปีใหม่ à, năm mới của Thái là người ta sẽ làm như thế này. Ờ,
จับฉลากห้าคน
em em em
ภภรรยาหรือว่า
ทีมแม่ก่อนนะ อะไรนะ
ภรรยาหรือว่า
ห้าคนห้าแม่แม่
แม่
แม่ แม่
อ่า màu xanh màu xanh ok.
ห้าคนผู้โชคดีมาจำลองสถานการณ์การรดน้ำดำหัวให้กับQuangHungMasterDกันหน่อย ขอชื่อแรกมาเลย มาเลย คุณอ่านชื่อหน่อยสิมา เบอร์ number
สี่สี่สิบ
สี่สิบครับ สี่สิบอยู่ตรงไหนฮะ ยกมือขึ้นหน่อยฮะ มาเลยครับ ขอกราบเรียนเชิญนะ มาเลยครับ มาเลย จับคนที่สองครับ มาตรงนี้เลยครับ ฝั่งซ้ายนี้นะฮะ
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามครับ ขอมือหน่อยฮะ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสาม อยู่ไหนเอ่ย เจ็ดสิบสามไม่อยู่ใช่ไหมอ๋อ อยู่ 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 เรียนเชิญเลยฮะ มาตรงนี้เลยฮะ อ่ะ จับต่อเนื่องเบอร์อะไรฮะ
สิบสอง
สิบสอง ใครเอ่ย พี่ฮะ เรียนเชิญเลยฮะ อีกสองใบ
สี่สิบเจ็ดสี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด อยู่ไหนเอ่ย โอเค มาเลย ใบสุดท้าย มาเป็นเลข
หมดหมดเลยđúng không?
อีกใบหนึ่งครับ อีกใบหนึ่ง one more และเลขที่ออก
แปดสิบ
แปดสิบ ครับ แปดสิบ มาเลย เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ ทุกคนมาตรงกลางได้เลยครับ มาตรงกลางเลย เดี๋ยวมา พร้อมเลย เราจะต้องเอาอุปกรณ์มาข้างหน้าหน่อยไหม เพื่อให้ทุกคนเห็นถูกไหมนะฮะ ผมขอให้อุปกรณ์มาข้างหน้า พวกพี่ๆเขาหน่อยได้ไหมฮะ เพื่อที่จะได้เห็นทุกคนนะครับ มาเลยครับพี่ เรียงเลยครับ เรียงเลย ทีมแม่นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่านี่คือการจำลองให้ดู ให้เขารดน้ำดำหัว ฝั่งแม่สักนิดหนึ่ง ยืนเรียงได้เลยครับ เชิญเลยครับเชิญเข้าในได้เลยครับ โอเค อ่ะถือขันคนละใบนะครับแล้วก็ ในนี้มีอะไรไหมไม่มีโอเค ถือขันคนละใบครับถือขันคนละใบเลยนั่งได้เลยนะครับอ่ะโอเค เราจะ จำลอง โอเคไหม เอาน้ำ โอ้โหยิ่งใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย โอเค ผมจะสาธิตสิ่งนี้ให้ดูพวงมาลัย เย่ is พวงมาลัย พวงมาลัยถืออยู่ อ่า เอาไปมอบ
พวงพวงพวงอะไรครับ
พวงมาลัย
พวงมาลัย
โอเคคมมากเอาพวงมาลัยนี้ยื่นให้ปึ๊บ yes อ่ะ ยื่นให้แล้วก็ ขอเนี่ยน้ำหน่อย ใช่ไหมต้องลดหน่อยอ่ะเสร็จแล้ว เทไปเทเทเทแล้วก็พูดอะไรสักหน่อยหนึ่ง อ่า อ่ะ คุณแม่ฮะคุณแม่ให้พรสักนิด
Mẹ mẹ bảo là chúc cho em hạnh
ถูกต้องอ่ะนี่คือขั้นตอนที่ถูกต้องแล้ว
khỏe.
ต่อเนื่องเลย แม่ห้ารอหน่อยนะฮะ
ร่างกายแข็งแรงให้กินข้าวเยอะๆขอให้ร่างกาย
อันนี้ผมต้องบอกทุกคนก่อนนะครับนี่คือประเพณีของบ้านผมนะฮะถ้าขั้น
Mạnh khỏe, ăn cơm nhiều nhiều.
ตอนผิดยังไงแย้งผมได้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ระหว่างนี้คุณแม่อวยพรได้นะครับ
ขอให้มีความสุขแฟนคลับเยอะๆนะคะ และขอให้มีแต่คนเมตตาและมีแต่ความเจริญนะจ๊ะ Chúc em ngày sẽ có nhiều fan hâm mộ, chúc em ngày càng phát triển thành đạt.
ผมชอบบรรยากาศนี้มากเลยนะฮะหนุ่มเวียดนาม ได้ทำสิ่งนี้นะฮะ หายากมากภาพนี้
Chúc em nhiều sức khỏe và nhiều hạnh phúc.
อวยพรได้นะฮะอวยพรได้นะครับจังหวะนี้ อ่ะพี่โดเอาหน่อยไหมพี่โด พี่โดฮะสนใจไหมฮะพี่โดฮะ สนใจไหมฮะ อ๋อตอนนี้ใช่ไหมโอเค เชิญเลยฮะ พี่โดพี่เอมิลี่เอาหน่อยไหม ในฐานะที่ถือว่าเป็น เทเลยฮะเทเลยครับค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอเค โอ้โหรอบเดียวตอนนี้สอนเขาแล้วนะครับ แม่ โอ้โหดู เออเนี่ยเห็นไหม เออภูมิใจเหมือนกันนะผมผมสอนเขากับมือเนี่ยผมสอนเขากับมือนะ โอ้โห แม่ ไปเก่งซะแล้วพวกคุณเอ้ย ขอบคุณมากครับ ขยับอีกพี่ มีห้าแม่พี่มีห้าแม่ โอเค ครบไหม เอาสองคนต้องเอาด้วยไปเชิญนะ เอาให้ครบ ไม่อวยพรอะไรเขาหน่อยเหรอ อ๋ออวยแล้วใช่ไหมอวยแล้ว เอาเหรอ โอเคโอเคพรมพรมเหมือนแบบอ๋อถ้าบ้านพี่ก็คือมีพรมพรมตอนสุดท้ายเพื่อเหมือนแบบแจกน้ำมนต์ให้พร สิริมงคล อ๋อ โอ้โห โค้ชไม่หยุดนะฮะล่าสุด นี่นี่เลยทำให้ถูกเออเนี่ย เรียกว่าโค้ชฮะ โค้ชให้ coaching coaching สุดยอด ผมถ่ายกลางคนแล้ว
Cùng một thuởได้ไหมคะ
เรียบร้อย ต่อจากนี้ เดี๋ยวคุณเอาไปทำที่บ้านหรือถ้ามีสงกรานต์ปีหน้าอีกเดี๋ยวมาเชิญได้อีก
Để về làm ở nhà hoặc là năm tới họ sẽ mời em tiếp để thực hiện cái việc này. Đóng cọc có ok chưa?
โอเคนะโอเคเดี๋ยวถ่ายรูปรวมสักหน่อยนึงมา